คิดได้ไงทำซองที่มันปูดออกมาอย่างเงี้ย คือมันดูตลกแต่มันโคตรดีโคตรตอบโจทย์ คือปกติซองไฟฉายที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยมันจะคุมไปทั้งกระบอก แล้วถ้าเป็นไฟฉายสวิตช์ท้ายบางทีเราไปโดนด้านบนโดยไม่ตั้งใจไฟก็เปิดขึ้นเอง แต่พอทำซองที่มันปูดแบบนี้เราไม่ต้องกลัวไฟฉายเปิดเอง แล้วการออกแบบเขาคิดมาดีมาก คือแค่ทำซองยาวขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ไฟฉายจะขยับขึ้นมาแล้วก็ปุ่มไปโดนซองใช่ไหมแต่อันเนี้ยต่อให้ไฟฉายขยับขึ้นมายังไงก็ไม่ต้องกลัวเปิด เขาจะมีคลิปพกที่แบบคอยดามกับช่องอยู่พอดี ซึ่งจุดเนี้ยมันตอบโจทย์มากๆ ใครที่เล่นไฟฉายเนี่ยจะเคยเห็นข่าวกันมาบ้างที่ว่าพกไฟฉายแล้วเผลอเปิดโดยไม่ตั้งใจเนี่ยจนเกิดไฟไหม้ แต่ซองตัวเนี้ยคือหมดปัญหาเรื่องการเปิดไฟฉายโดยไม่ตั้งใจได้เลย ส่วนไฟฉายตัวเนี้ยนอกจากคนทั่วไปแล้วเขาเน้นทำมาตอบโจทย์เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นความสว่างความแข็งแรงความคงทนตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆ แล้วอย่างที่บอกยิ่งไฟฉายแรงๆการ safety ต้องมาเป็นอันดับแรกนอกจากซองที่คอยป้องกันการกดปุ่มแล้วเนี่ยตัวไฟฉายเขาก็มีตัว safety มาด้วย จะสังเกตได้จากวงแหวนตรงนี้เวลาล็อกอยู่เนี่ยไฟฉายเขาก็จะเปิดไม่ติด เวลาจะใช้งานก็แค่หมุนท้ายไปในโหมดที่ต้องการ โดยตัวสวิตช์ท้ายจะมี 2 step กดกึ่งหนึ่งกับกดลงไปจนสุด เวลากดกึ่งหนึ่งไฟติด พอปล่อยไฟก็จะดับ แต่ถ้ากดลงไปจนสุดจะเป็นการเปิดไฟ โดยในโหมดแรกจะเป็นความสว่าง ultra low ที่ 30 ลูเมน ในโหมดถัดมาจะมีความสว่าง 4 ระดับ แบ่งเป็นความสว่างต่ำ 90 ลูเมน ระดับกลาง 170 ลูเมน ระดับกลาง 420 ลูเมน แล้วก็ระดับสูงที่ 1,000 ลูเมน ต่อมาโหมดเทอร์โบในโหมดนี้สามารถใช้ในเหตุต่างๆ ได้ด้วยความสว่างสูงสุด 4,000 ลูเมน และสุดท้ายโหมด strobe ที่ส่วนหัวไฟฉายจะเป็นขอบหยักสามารถใช้ในการทุบหรือกระแทก ส่วนการชาร์จแบตตัวนี้ไม่ต้องเอาถ่านออกมาชาร์จแค่ดึงวงแหวนตรงนี้ขึ้น จะเจอพอร์ตชาร์จ Type C และนี่คือ ACEBEAM T37 เป็นไฟฉายที่อึดถึกทนแรงสว่างบอกเลยว่าตอบโจทย์เจ้าหน้าที่มาก ใครสนใจสามารถไปกดกันได้ที่ตะกร้าด้านล่าง